สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เป็นที่ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแพ็คที่จะมาภายในวันจันทร์นี้ก็จะมีแพ็ค โปแลนด์นะครับ แล้วก็ รัสเซียนะครับ ก็ โปแลนด์ก็จะมีนักเตะ ที่โหด อยู่ประมาณสองคนนะครับ ที่ผมเล็งไว้ก็คือเลวันดอฟสกี้กับเชสนี่นะครับ ก็ มีกลิก มีไคโชเวียก มีซิลินสกี้ นักเตะ ก็ปะปนกันไปนะครับ ก็ถ้า หลักๆก็จะมีเลวานกับเชสนี่นะครับ ที่น่าจะเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของเพื่อนๆนะครับ ก็ส่วนในแพ็ค รัสเซียนะครับ ก็ ถามว่าก็เฉยๆนะครับ มีแค่โกโลวินเองนะครับที่น่าสนใจ แล้วก็แพ็คฟีเจอร์ที่จะมาตามๆกันมาก็จะมีแพ็คเบลเยียมนะครับ ก็น่าสนใจมากๆเลยก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันครับ